ฟุตบอลไทยทีมชาติไทยจะเอาไงกันต่อนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยดาวไปหมดนะกระแสก็ตกไปหมดและทีมชาติก็ไม่ดีนะครับวันคิงส์คัพที่เจอมาเลเซียที่แพ้จุดโทษก็เล่นไม่เป็นทรงเลย อนาคตจะเอาไงต่อตอนนี้นะครับ ถ้าผู้ใหญ่บอกเลยนะ ถ้าไม่เปลี่ยนถ้าไม่มารวมใจกันถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อนะบอลโลกปี สามพัน ก็ไม่ได้ไปนะครับ ถ้าเพิ่มโควต้าเราก็ไม่ได้ไปนะครับ ให้มาเลเซียให้เวียดนามให้ลาวเขาไปครับ เราไม่ต้องไปนะ ถ้าเป็นกันแบบนี้นะ บอกได้เลยว่าผิดหวังจริงๆ สิ้นหวังแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ ที่เรามาพูดเนี่ยเราก็อยากทุกคนก็อยากให้บอลไทยพัฒนาทั้งนั้น แต่ถ้าพัฒนาไม่ได้ก็อยู่อยู่แค่นี้นะครับ บอลโลกไม่ต้องไป เล่นอยู่แค่นี้แหละ ดูให้ปงนะ ไม่ต้องเชียร์ให้ไปบอลโลกหรอกนะครับ เออ ประมาณนั้น อยู่แค่ระดับนี้แหละ หันไปมองญี่ปุ่นดิชนะอเมริกา สองศูนย์ อุ่นเครื่องอ่ะ